สวัสดีครับ กลับมาพบกับเนื้อหาการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา PHP กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในคราวนี้นะครับ ก็จะเป็นตอนต่อจากคราวที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องของ associative array นะครับ ว่ามีหลักการยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาดูในรายละเอียดเพิ่มเติมของตัว associative array นะครับ ผมเขียนฟังก์ชันใหม่เป็น demo สาม นะครับ ในตัว associative array เนี่ย เราสามารถทำการสร้างได้หลายแบบนะครับ มาดูอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับ สมมุติผมมีเมนูแล้วก็เขียนแค่นี้นะครับ ผมสามารถที่จะใส่ค่าเข้าไปใน associative array แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือบอกว่าเป็นเมนูแล้วก็ตามด้วยตัว key นะครับ อย่างเช่น coffee แล้วก็ค่อยบอกว่า value เป็น ห้าสิบ แบบนี้ก็ได้นะครับ นะแบบนี้ก็เป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นให้ associative array เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ สมมุติเอาแค่ สอง ตัวก็พอ print ตัวเมนูออกมา แล้วตรงนี้ก็รันตัว demo สาม สั่งรัน เห็นไหมครับ ตรงนี้ขยายฟอนต์หน่อยหนึ่ง ผมก็จะได้ตัวข้อมูลเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือการกำหนดค่าให้กับตัว associative array นะครับ ก็คือในวงเล็บแบบนี้นะครับ ก็ใส่ตัวที่เป็น key เข้าไป แล้วก็เท่ากับ value นะฮะ คราวนี้มาดูหากเราต้องการที่จะลบค่านะครับ สมาชิกบางตัวที่อยู่ใน associative array เนี่ย เราจะทำยังไงได้นะครับ วิธีการลบสมาชิกที่อยู่ในตัว associative array นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า unset นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปว่า unset แล้วก็ตามด้วยชื่อของ array แล้วก็บอกว่าอยากจะ unset ตัวไหนสมมติตัว element นะครับ ที่มีคีย์ว่า coffee ผมก็ทำแบบนี้ ลองดูนะครับ อันนี้เป็น demo สาม นะครับ ผมกำหนดค่าให้กับสมาชิกมี สอง ตัวคือ coffee กับ tea แล้วผมก็สั่ง unset เดี๋ยวผมทำงี้ดีกว่า ให้พิมพ์ออกมารอบหนึ่งก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อย unset นะฮะ สั่งรันดูนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มต้นมานะครับ ตัวนี้เป็นผลมาจากบรรทัดที่ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า นะครับ เราสร้างสมาชิกขึ้นมาให้ สอง ตัว แล้วบรรทัดที่ สี่สิบสอง ผมก็ unset ตัว coffee แล้วก็สั่งพิมพ์ออกมาในบรรทัดที่ สี่สิบสาม คราวนี้เราก็จะเหลือสมาชิกแค่ตัวเดียว อันนี้ก็คือตัวอย่างในการลบสมาชิกบางตัวนะครับ ที่อยู่ในตัว associative array นะฮะ คราวนี้ย้อนกลับมาดูตัวอย่างที่ หนึ่ง อีกสักครั้งแล้วกันนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยเราเป็นการสร้าง associative array พร้อมกำหนดค่าเริ่มต้นให้เลยนะครับ ว่ามี สาม ตัว แต่จริงๆแล้วเราสามารถเติมค่าเข้าไปทีหลังก็ได้นะครับ เราก็พิมพ์เมนู สมมุติว่าตัวถัดมานะครับ เป็น juice แล้วกัน ก็พิมพ์เข้าไปว่าสมมติ หกสิบ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็คือการเติมค่าเข้าไปนะครับ อันนี้ตัว associative array สั่งพิมพ์ออกมา กลับมาตรงนี้รันตัว demo หนึ่งนะครับ มาดูโค้ดของ demo หนึ่ง สั่งรัน นะครับ demo หนึ่ง เริ่มต้นมานะครับ ค่าเริ่มต้นมี coffee tea water นะครับ สาม ตัว แล้วก็พอบรรทัดที่ ยี่สิบเอ็ด เพิ่มตัว juice เข้าไปนะครับ แล้ว ยี่สิบสอง พิมพ์ออกมาเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง ตัวละ อ่ะ คราวนี้มาดูสักตัวอย่าง ผมเป็น demo สี่ ผมบอกว่าตัว เมนูนะครับ ก็เท่ากับในเครื่องหมายวงเล็บสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วผมก็บอกว่า coffee คราวนี้นะครับ คือตัว value นะครับ ตัว value ของตัว associative array เนี่ย สามารถที่จะเป็น array ก็ได้นะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมบอกว่า coffee ของผมนะครับ มีให้เลือกเป็น mocha latte แล้วก็ espresso นะฮะ แล้วผมคอมมาตรงนี้ ถัดมาเมนูที่เป็น tea ผมก็บอกว่ามี green tea มี jasmine นะฮะ แล้วก็มี ice แล้วก็ตัว juice แล้วกันนะครับ juice บอกว่ามีเป็น apple orange โดยที่สมาชิกที่เป็นตัว value นะครับ ไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้นะครับ อย่างเช่น coffee มี สาม ตัว tea มี สาม ตัว juice จะมี สอง ตัวก็ได้ เดี๋ยวนะครับ ถ้าผมสร้างตัว array ที่เก็บค่าแบบนี้นะครับ แล้วผมลองใช้ตัว print r ธรรมดา print ออกมาดู ดูนะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้คำตอบจะได้เป็นยังไง ตรงนี้เป็น demo สี่ สั่ง run สังเกตดูนะครับ ตรงนี้มาดูโครงสร้างด้านนี้นะครับ เราก็จะมีตัว key ใช่ไหมครับ ก็คือ coffee แล้วภายใน key นะครับ ก็จะมี array ที่เป็นแบบใช้แบบ index นะครับ ก็คือ index ตัวแรกก็คือเก็บค่า mocha นะฮะ ดูบรรทัดที่ ห้าสิบสอง ตามไปแล้วกันนะครับ แล้วก็มี latte ถัดมาแล้วก็เป็น espresso นะฮะ งั้นตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่มีความยืดหยุ่นสูงมากนะครับ ก็คือถ้าเราสามารถเก็บตัว value ด้วยตัว array ก็ได้เนี่ย เราก็สามารถทำได้ แบบนี้นะครับ งั้นจากตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้าถึงสมาชิกบางตัวสมมตินะครับ ผมบอก echo menu ดูนะฮะ ผมบอกว่าตัวนี้เป็น coffee แล้วก็วงเล็บหนึ่งแบบนี้ คิดว่าจะได้คำตอบเป็นอะไรเดาได้ไหมครับ เดี๋ยวรันดูนะครับ นะครับ ตรงนี้เนี่ยครับบรรทัดที่ ห้าสิบแปด เนี่ยถ้าบอก coffee วงเล็บ หนึ่ง ผมจะได้ตัว latte ออกมา เพราะว่า latte เป็นอะไรครับ latte เป็นสมาชิกที่มี index number เบอร์หนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวิธีการเข้าถึงสมาชิกตัวย่อยนะครับที่อยู่ในตัว associative array คราวนี้หากเราต้องการที่จะทำการ loop เพื่อพิมพ์ตัว associative array ที่มีสมาชิกข้างในเป็น array เราจะเขียนโค้ดได้ยังไง ลองดูนะครับ เริ่มต้นมานะครับ เราก็ใช้ตัว for each นะฮะ for each แล้วก็บอกว่าต้องการเข้าไปทุกตัวที่อยู่ในตัวแปร array นะครับ ชื่อว่าเมนู แล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรถัดมาว่าเป็น key กับ value นะฮะ งั้นตัว key ก็จะเป็นตัวบอกว่าเอาอันนี้เป็นกาแฟเป็น tea หรือเป็น juice ส่วนตัว value ก็จะคือว่าเป็นกาแฟแล้วเป็นกาแฟแบบไหนมอคค่าลาเต้เอสเปรสโซ่นะฮะ งั้นตอนที่ loop นะครับ ผมก็สามารถที่จะพิมพ์ค่าต่างๆออกมาได้นะครับ อย่างเช่น อันนี้ผม echo ตัว key ออกมา สมมติเอาแค่นี้ก่อนนะครับ loop แรกพิมพ์แบบนี้ สั่ง run เห็นไหมครับ ถ้าพิมพ์ออกมาบรรทัดที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด ก็จะพิมพ์ สาม บรรทัดนี้นะครับ เดี๋ยวกันการสับสนผมไปคอมเมนต์บรรทัดที่ ห้าสิบแปด ออกไปก่อนแล้วกันนะฮะ คราวนี้นะครับ พอได้แล้วผมสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าภายในของแต่ละคีย์ใช่ไหมครับ ก็จะมี value ของมันอยู่นะฮะ งั้นถ้าผมสั่งตัวนี้นะครับ print r แล้วก็ตัว value นะครับ ผมก็จะได้ค่าตัวลูกแต่ละตัวออกมานะครับ ลองดูนะฮะ สั่ง run เห็นไหมครับคำตอบนะครับ อันนี้ก็จะพิมพ์คำว่า coffee ก่อนก็คือบรรทัดที่ หกสิบ เนี่ยพิมพ์ พอพิมพ์ได้เสร็จก็จะพิมพ์ตัวที่อยู่ในลูกๆของมันออกมานะครับ แล้วก็กลับไปวนลูปใหม่ก็พิมพ์ tea แล้วก็ตัวลูกของมัน แล้วก็ juice แล้วก็ตัวลูกของมัน แต่คราวนี้ถ้าผมอยากจะพิมพ์ตัวลูกโดยไม่ใช้ตัว print r นะครับ ผมก็สามารถเขียนแบบนี้ได้นะครับ ผมก็เป็นตัว for each นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นตัว value นะครับ as item แล้วกัน แล้วผมก็ใช้ตัว echo นะครับ ตัว item เดี๋ยวตรงนี้ผมเขียนงี้ดีกว่า เติมข้อมูลบางอย่างเข้าไปขีดขีดแล้วกันแบบนี้ สั่ง run เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะพิมพ์ coffee ใช่ไหมครับ ถัดมามี mocha latte espresso แล้วก็พิมพ์วนกันไปว่าเป็นชานะครับ แล้วก็เป็นน้ำผลไม้นะอันนี้คือวิธีการเข้าถึงตัวข้อมูลที่เราเก็บแบบ associative array นะฮะเอาละครับสำหรับเนื้อหา associative array ในตอนที่ สอง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ